สวัสดีครับ กับอัปเดตใหม่ของ map bloxfruit นะครับผมได้อัปเดต Sea Event ใหม่เข้ามาเกาะ Kitsune island
โอ้ เอาว่าเอาว่า มาถึงกดปุ๊บ แล้วไงต่อวิ่งเก็บไฟนอกเกาะ ไหนไฟวะ
พวกดาบ accessory หรือสีฮาคิของใหม่จะหาได้จากการสุ่มบนเกาะนี้เท่านั้นเลยนะครับ วิธีสุ่มคือการเก็บลูกไฟรอบๆเกาะ
ไหนไฟวะ
เนี่ยลูกลูกไฟในในภาพ เก็บมาขั้นต่ำสิบ
โอ้โห
สิบอันในการสุ่มรอบหนึ่งนะ
นี่มันทางของเราชัด
แต่ของจะได้เป็นการสุ่มนะครับผมก็แล้วแต่ดวง อย่างในคลิปนี้ รอบแรก
ๆเก็บไฟเก็บไฟตัวเรามาสายเก็บไฟอยู่แล้วไงวิ่งบนน้ำ
รอบแรกผมยังไม่รู้ผมเลยไม่ได้สุ่มเก็บอย่างเดียว แล้วหมดเวลาการสุ่มต้องสุ่มตอนที่แบบ
เพนกวินที่บอก ผลคิสเนมาก
มันนับเวลาอยู่เท่านั้นนะพอหมดเวลาจบ หาใหม่ รอบ แล้วรอบแรกเก็บมาได้ยี่สิบห้าลูก รอบสองเลยกดสุ่ม เข้าปุ๊บกดสุ่มเลย ได้ประดับหลังมานะฮะ เป็นคิสึเนะริบบอน ก็ใช้ได้เพิ่ม เพิ่มระยะการ dash ลด cooldown Flash Step แล้วก็เพิ่ม Energy ด้วยนะครับผมอู้เยอะอยู่นะ เพิ่มรีเลือด ดีอยู่ประดับใหม่ดีอยู่ แต่ที่เราเล็งไว้คือ
ได้มาสิบแปดอันละไม่ใช่ยี่สิบห้าอัน
คิสึเนะมาร์ค มันเป็นประดับที่ combo กับผลคิสึเนะของเราได้ เท่ว่าผลผลคิสึเนะ วิ่งบนน้ำสบายๆ เร็วเกิน จริงๆก็เร็วเกินไป วิ่งเลยลูกไฟอะไรเงี้ย ลูกไฟแบบลอยช้าๆ เราวิ่งเร็วเกิน วนอยู่นะ ลูกเดียวเราวนอยู่ เก็บไม่ได้ที เนี่ยที่ทุกคนกำลังวับปุ๊บปั๊บเก็บนู่นนั่นนี่ เราวิ่งครับผม เราวิ่งไป วิ่งเก็บไปเรื่อยๆ ชิวๆ เดี๋ยวไปดู รอบที่สองกัน
เราหาโคตรเก่งเลยเรียกได้ว่าการันตีเจอร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านะฮะ
เรียกได้ว่าการันตีเจอร้อยเปอร์เซ็นต์
สุ่มกัน
เพื่อเรามีสูตรนะครับผมเจอแบบ
ได้ ริบอนเหรอ
เจอง่าย สูตรของเขาคือ จอด
เฮ้ยก็ดีอยู่ของที่อยากได้อยู่
รออยู่ประมาณทะเลห้า ทะเลโซนห้าครับ ความอันตรายระดับห้าก่อน full moon พอ
ริบบอนเหรอ
full moon เราก็ขยับเรือเข้าไปโซนหก แป๊บเดียวเจอเลยฮะ สองรอบติดเลย
เฮ้ยก็ดีอยู่ของที่อยากได้อยู่
อันนี้เราสุ่มได้ริบบอนมานะ ก็ใช้ได้ใช้ได้ แต่ยังไม่อันยังไม่ใช่อันที่อยากได้แบบ ถูกใจถูกใจคือคิสึเนะมากับดาบใหม่นะครับผม ดาบใหม่นี่คือแบบเท่มาก อยากได้ แต่ไม่ออก รอบนี้ผมย้ายจุดเก็บไฟมาเป็นอยู่แบบโซนหน้าเกาะบ้าง รู้สึกตรงนี้มันเกิด แบบรัวๆเกิดแน่นมากเลยฮะ แต่จะได้จะ แต่จะเห็นว่าเร็วเกินไปจนเก็บพลาดในหลายช็อต มันเร็วเกินจนคุมไม่อยู่คิซึเนะ ผลนี้กับประดับเพิ่มความเร็วอะ แต่มันถือว่ามันไหมมันก็คือแบบ เราสามารถวิ่งแซงเรือเติมได้ เรือเติมที่แบบบินติดไอพ่น คิซึเนะวิ่งแซงแบบชิวๆ ผลโมจิกิ้งกิ้งให้ทันเรือยังยาก ส่วนคิซึเนะ แซงแซงทุกสิ่ง แซงโมจิเสร็จแซงเรือต่อ แซงแล้วไปวนวนกลับมาสองรอบแล้วแซงใหม่ ก็ยังทันก็ นั่นแหละครับ ผลมันดีจริง ถ้าชอบคลิปนี้คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะว่าอยากรู้เรื่องอะไรของอีเวนต์ใหม่ใน bloxfruit บ้าง คอมเมนต์ไว้เลย